สวัสดีครับ วันนี้มะตอยขอพาทุกท่านเดินทางขึ้นเหนือ แอวเหนือกัน มาเยี่ยมชมโครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับ บนถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองถึงหางดงของกรมทางหลวงชนบท อำเภอสันป่าตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ และตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับนายช่างที่โครงการกันแล้วครับ
โครงการทางลอดต่างระดับบนถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองหางดง อำเภอหางดง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ตอนที่สี่ บริเวณแยกต้นเกวน เชื่อมถนนทรหนึ่งสองหนึ่งและถนนทรหนึ่งสองหกเก้า รวมระยะทาง หนึ่งจุดแปดสามศูนย์ กิโลเมตร ซึ่งแบ่งการก่อสร้างได้ดังนี้ ก่อสร้างทางลอดคู่ขนานด้านละสองช่องจราจร กว้างช่องจราจรละ สามจุดห้า เมตร ความยาว สี่ร้อยหกสิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร รวมถึงโครงสร้างข้ามคลองชลประทานบนทางแยกกว้าง เจ็ดสิบ เมตร ยาว สิบเจ็ด เมตร ก่อสร้างทางเชื่อมถนนทรหนึ่งสองหนึ่งและถนนทรหนึ่งสองหกเก้า ขนาด สองถึงสี่ ช่องจราจร กว้างช่องจราจรละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร ติดตั้งระบบสัญญาณไฟจราจร ไฟฟ้าแสงสว่าง และอุปกรณ์ควบคุมระบบระบายน้ำ และอำนวยความปลอดภัย ปัจจุบันโครงการก่อสร้างดังกล่าว มีความก้าวหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ แปดสิบเจ็ด ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินงานในส่วนของโครงสร้างทางและผิวจราจร บริเวณทางแยก งานโครงสร้างพื้นทางลอด งานระบบระบายน้ำในทางลอด บนทางลอด งานไฟฟ้าแสงสว่าง งานโครงสร้างบ่อพักน้ำ และห้องเครื่อง คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สำหรับโครงการดังกล่าวจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการระบายปริมาณรถของถนนวงแหวนรอบเมืองเชียงใหม่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทำให้ประชาชนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวนะครับ สามารถเดินทางกันได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัย ตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ